สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้น้ำอ้อยก็มีมีดสวยๆนะคะมาให้เพื่อนๆนะคะ รับชมสีเล่มเนาะอีเหน็บด้ามบ้องนะคะทำจาก เหล็กแหนบรถสิบล้อนะคะเดี๋ยวเรามาชมเล่มที่หนึ่งพร้อมกันเลยค่ะ เล่มที่หนึ่งนะคะความยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วสันหนาเจ็ดมิลความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะด้ามจับตรงนี้รวมก้นหอยเป็นไม้นะคะ หกนิ้วนะคะน้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบกรัมนะคะอันนี้เล่มแรกเนาะอันอันนี้นะคะ ด้ามจับตรงนี้เป็นก้นหอยก้นหอยตรงนี้เป็นไม้นะคะตรงนี้เป็นเหล็กหมดเลยนะคะ วันนี้เราเสริมก้นหอยให้เป็นไม้ให้ดูสวยงามนะคะ ด้ามจับจะสวยขึ้นมานิดนึงเนาะ เล่มที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวต่อไปเล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองนะคะความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้ว สันหนาอยู่ที่หกมิลความกว้างอยู่ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ด้ามจับตรงนี้รวมก้นหอยด้วยหกนิ้วน้ำหนักอยู่ที่หกร้อยกรัม ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ ดูดูความเงานะคะตัวนี้สวยจริงๆนะคะ ราคาแปดร้อยบาททุกเล่มนะคะเด็บเด็บด้ามบ้องนะคะ ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ ทำจากแหนบรถสิบล้อแล้ววันนี้นะคะเราทำก้นหอยให้สำหรับ ที่จับนะคะสวยงามมากเลยนะคะ ต่อไปเล่มที่สามใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ สันหนาอยู่ที่ห้ามิลนะคะกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วด้ามจับตรงนี้นะคะหกนิ้วนะคะรวมก้นหอยตรงนี้ด้วยนะคะ น้ำหนักอยู่ที่หกร้อยกรัมค่ะตัวนี้นะคะสวยงามมากเลยค่ะราคาเท่ากันนะคะวันนี้คือก้นหอยเป็นไม้สวยงามมากเลยค่ะ ด้ามจับนะคะ ต่อไปเล่มที่สี่นะคะความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วสันหนาหกมิลกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วด้ามจับตรงนี้นะคะถึงก้นหอยนะคะห้า ห้านิ้วครึ่งเนาะแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยกรัมนะคะตรงนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อีเหน็บด้ามบ้องนะคะทำจากเหล็กแหนบรถสิบล้อนะคะวันนี้สวยงามนะคะมีแค่สี่เล่มนะคะเพื่อนๆใครสนใจนะคะทักมาได้เลยนะคะอันนี้นะคะก้นหอยทำจากไม้เนาะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะทักมาไลน์แล้วก็เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม นะคะถ้าใครทักไลน์ไม่ได้ก็โทรมาหาน้ำอ้อยได้เลยนะคะวันนี้เรานำมีดสวยๆมาให้รับชมขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็สนับสนุนสินค้าของเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ